สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สำหรับที่ตั้งที่ว่าการของอำเภอภูเขียว ก็ตั้งอยู่ที่ถนนภูเขียวชุมแพ ถนน ผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัด ชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ 36110 สำหรับอำเภอภูเขียวก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชัยภูมินะครับ เดิมก็คือเมืองภูเขียว ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ต่อมาถูกยุบให้เป็นอำเภอหนึ่งนะครับ ขึ้นตรงต่อจังหวัดชัยภูมิ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดชัยภูมิประมาณ 80 กิโลเมตร เป็นอำเภอขนาดใหญ่ที่มีความเจริญทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การเมือง การปกครอง การศึกษา การคมนาคม การสื่อสาร การเงิน การธนาคาร และการแพทย์ เนื่องจากอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดมากนะครับ จึงมีส่วนราชการสำคัญเป็นพิเศษ กว่าอำเภออื่นๆในจังหวัด อีกทั้งเป็นอำเภอที่มี เงินลงทุนภาคอุตสาหกรรมมากที่สุดของจังหวัด และมีประชากรมากเป็นอันดับ2ของจังหวัดอีกด้วยนะครับสำหรับอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอภูเขียว ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอชุมแพของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านแท่น ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอแก้งคร้อ ด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ และอำเภอคอนสาร สำหรับประวัติของอำเภอภูเขียวนะครับ เดิมพื้นที่แถบบริเวณอำเภอภูเขียว เป็นชุมชนโบราณมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะครับ โดยมีหลักฐานก็คือ คูดินใบเสมาจารึกอักษรปัลลวะนะครับ รวมทั้งโบราณสถานหลายแห่ง เช่น พระธาตุกลางบ้าน ตำบลผักปัง มีพระพุทธรูปโบราณปรากฏอยู่ พระธาตุบ้านโนน ธาตุงาม ตำบลผักปัง พระธาตุวัดธาตุบ้านขาว ตำบลโอโล และยังมีอีกหลายแห่งที่ใกล้เคียงรอบๆเขตอำเภอภูเขียวนะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครอง ก็แบ่งการปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอภูเขียวก็ แบ่งออกได้เป็น 11 ตำบล 155 หมู่บ้าน ก็ได้แก่ 1 ตำบลผักปัง 2 ตำบลกวางโจน 3 ตำบลหนองคอนไทย 4 ตำบลบ้านแก้ง 5 ตำบลกุดยม 6 ตำบลบ้านเพชร 7 ตำบลโคกสะอาด 8 ตำบลหนองตูม 9 ตำบลโอโล 10 ตำบลธาตุทอง 11 ตำบลบ้านดอนนะครับ ก็มี 11 ตำบล 155 หมู่บ้านนะครับสำหรับอำเภอภูเขียว ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอภูเขียวก็ประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ 13 แห่งนะครับ ก็คือ 1 เทศบาลตำบลภูเขียว 2 เทศบาลตำบลบ้านเพชรภูเขียว 3 เทศบาลตำบลบ้านแก้ง 4 เทศบาลตำบลธาตุทอง 5 องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดอน 6 องค์การบริหารส่วนตำบลผักปัง 7 องค์การบริหารส่วนตำบลกวางโจน 8 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคอนไทย 9 องค์การบริหารส่วนตำบลกุดยม 10 องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพชร 11 องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด 12 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม 13 องค์การบริหารส่วนตำบลโอโลนะครับ ส่วนธนาคารนะครับ ธนาคารที่มีอยู่ในอำเภอภูเขียวก็มีธนาคารกรุงไทยสาขาภูเขียว ธนาคารกสิกรไทยสาขาภูเขียว ธนาคารออมสินสาขาภูเขียว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาภูเขียว แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาย่อยมิตรภูเขียวด้วยนะครับ แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาภูเขียวชัยภูมิ ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาย่อยภูเขียว ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยสาขาสินเชื่อเพื่อรายย่อยภูเขียวชัยภูมินะครับ ส่วนสถานที่สำคัญก็มีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองภูเขียว และมีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ศาลหลวงบานบ้านเพชร และก็มีศาลเจ้าแม่ทับทิม และมีวิหารหลวงปู่สมบูรณ์ หรือว่าพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์นะครับ อดีตเจ้าคณะอำเภอภูเขียว และก็มีอ่างเก็บน้ำหนองผักปัง มีอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรนะครับ หรือว่าหาดเพชร หมู่บ้านเอื้ออาทร 500 หลังคาเรือนนะครับ เฟส 1 ก็มีสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เทศบาลตำบลภูเขียวนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอภูเขียวก็จะมี หาดเพชรนะครับ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำบ้านเพชร อยู่บริเวณบ้านเพชรนะครับตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการนะครับที่ว่าการอำเภอภูเขียว ประมาณ 20 กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบ้านเพชรภูเขียวนะครับ และก็จะมีพระธาตุหนองสามหมื่นนะครับ พระธาตุหนองสามหมื่นหรือพระธาตุบ้านแก้งนะครับ พระธาตุสามหมื่นเรียกชื่อตามหนองน้ำสามหมื่น ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด เป็นพระธาตุที่มีลักษณะสวยงาม และสมบูรณ์ที่สุดองค์หนึ่ง ไม่ปรากฏหลักฐานว่าก่อสร้างเมื่อใด แต่จากลักษณะทางด้านสถาปัตยกรรม และศิลปกรรม ที่ผสมผสานกันระหว่างล้านนา ล้านช้างและอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราว พุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 ในสมัยพระ ชัยเชษฐาธิราชแห่ง ราชอาณาจักรลาวนะครับ พระธาตุสามหมื่นก็มีลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุกไม้ 12 ตั้งอยู่บนฐานเขียงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างประมาณ 32.70 เมตร สูงถึงยอดประมาณ 45.30 เมตร มีบันไดทางขึ้นทั้ง 4 ด้าน เหนือฐานเขียงเป็นฐานบัวคว่ำนะครับ บัวคว่ำบัวหงาย รองรับองค์พระธาตุ ซึ่งมีซุ้มทั้ง 4 ทิศประดิษฐานพระพุทธรูปปางรำพึงและปางลีลา ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า รูปแบบดังกล่าวอาจจะเปรียบเทียบได้กับพระธาตุอื่นๆ ทั้งในนครเวียงจันทร์และในเขตไทย เช่นพระธาตุวัด เทพพล เมืองเวียงคุก จังหวัดหนองคาย พระธาตุศรีเมือง นครเวียงจันทร์เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้บริเวณที่ตั้งพระธาตุสามหมื่น แต่เดิมก็เคยเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีนะครับ ที่มีขนาดใหญ่เมืองหนึ่ง อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ด้วย ปรากฏร่องรอยของคูน้ำคันดินและโคกเนิน โบราณสถานหลายแห่ง โบราณวัตถุสำคัญที่พบทั้งในและนอกเขตคูเมืองหลายชิ้น ได้นำมาเก็บรักษาไว้ที่วัด เช่น กลุ่มใบเสมาหินทราย บางแผ่นก็มีจารึกอักษร ปัลลวะภาษาสันสกฤต อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 14 และมีแผ่นหนึ่งนำไปตั้งเป็นหลักเมืองประจำอำเภอ ภูเขียวด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประติมากรรม รูปเคารพอื่นๆอีก 2 ชิ้น สภาพชำรุดชิ้นหนึ่งคล้ายเศียรพระพุทธรูปนาคปรก ในศิลปะขอมแบบบายน อายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 พระธาตุ30,000 และบริเวณโดยรอบแห่งนี้จึงนับว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญที่น่าสนใจด้วยนะครับ เราก็เดินทางต่อนะครับ เพื่อที่จะไปจังหวัดชัยภูมินะครับ ตามทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 201 นะครับ สาย สีคิ้วเชียงคานนะครับ ทางหลวงหมายเลข 201 นะครับ เป็นทางหลวงที่มาจากจังหวัด นครราชสีมานะครับ ไปสิ้นสุดที่จังหวัดเลยที่อำเภอเชียงคานนะครับ ทางหลวงหมายเลข 201 นะครับ จาก ตัวจังหวัดชัยภูมินะครับ มาถึงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ถนนชัยภูมิชุมแพนะครับ ทางหลวงหมายเลข 201 นะครับ เป็นเส้นทางสายเศรษฐกิจนะครับ ของจังหวัดชัยภูมิเลยก็ว่าได้นะครับ เริ่มต้น มาจากจังหวัดนครราชสีมาไปถึงจังหวัดเลยไปเชียงคานกันนะครับ ผู้คนสัญจรมาจากทางกรุงเทพเพื่อจะไปจังหวัดเลย ถ้าทางรถยนต์ก็มาทางเส้นนี้ก็ นี่แหละครับสะดวกที่สุดนะครับ มาถึงสีคิ้วแล้วก็ตรงมาเลยนะครับ มาตามทางหลวงหมายเลข 201 นะครับ ก็สะดวกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ